สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ วันนี้แอนนะคะขอแนะนำร้าน mamado นะคะ ตั้งอยู่ที่ตลาดพอใจนะคะ ที่ข้างๆวิทยาลัยอาชีวศึกษา Sakon Nakhon Patanasilpa ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะอยู่ในพื้นที่ในจังหวัดสกลนครนะคะ สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวนะคะ ที่นี่เป็นตลาดทั้งเกษตรอินทรีย์นะคะ สินค้าแปรรูปต่างๆ ก็เข้ามาจับจ่ายซื้อของได้ในวันเสาร์นะคะ เวลาตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ ส่วนร้าน mamado แห่งนี้เป็นคาเฟ่ ไม้เก่าสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ที่เราตั้งใจให้เป็นบ้านไม้เก่า บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ใต้ใต้ร่มไม้ ค่ะ มีบริการทั้งเครื่องดื่มนะคะ เบเกอรี่และอาหารนะคะ ยังไงขอเชิญเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะคะ ได้เข้ามาเยี่ยมชม มาช็อปชิมนะคะ ผลิตภัณฑ์แล้วก็สินค้าของ กลุ่มเกษตรกร แล้วก็สินค้าของร้าน mamado ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ